ข้อที่สามไหนลองนับดิ นับในของตัวเองค่ะ เขียนของตัวเองได้เลย เขียนของตัวเองได้เลย พยายามดูรูปเต็มๆก่อนนะคะ เนาะ มันจะได้ไม่สับสน หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้า เอาดูซิ ดูซิ ตรงไหนอีก อันนี้มาชิดกับอันนี้ได้ไหม เป็นเท่าไหร่ ได้ไหม อ่า สิบหก เนาะ เพราะมันแบ่งมันห่างกัน มันแบ่งคนละ แบ่งอย่างละครึ่ง อย่างละครึ่งเนาะ อันนี้มานี้เป็น
สิบเจ็ด
อ่า สิบเจ็ด อันสุดท้าย เพราะฉะนั้นตอบได้เองเนาะ โอเคไหมคะ ในหน้านี้เดี๋ยวข้ออื่นครูแก้วจะให้เด็กๆไปทำเองเนาะ เพราะว่ามันง่ายและ รูปมันน่าจะชัดแหละ เพราะดูในใบงานที่ครูแก้วที่ได้ถ่ายเอกสารมันก็ชัดนี่ มีของใครไม่ชัดเลยไหมอ่ะ ชัดนะ อ่ะ ตอบลงไปเองเนาะ เดี๋ยวเราจะไปต่อใบงานที่สาม อย่าลืมหน่วย ตารางหน่วย โอเคไหมคะ ผ่านไหม ใบงานที่ ใบงานที่สองผ่านไหมคะ มีใครถามรูปอื่นไหม มีไหมเอ่ย มีใครถามรูปอื่นไหมคะ มีไหมจ๊ะ อ่า ไม่มีเนาะ
แก้วครับ
ว่าไง
แก้ว ที่ต้องระบายเอิ่มอีกสามเหลี่ยมอีกครึ่งหนึ่งครับ เพราะว่าจะต้องให้มันเป็นสี่เหลี่ยมเท่ากันได้เลย
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ เราจะต้องหาให้ได้เต็มช่องสี่เหลี่ยมหนึ่งช่องไง สี่เหลี่ยมหนึ่งช่องเล็กอะ ถึงจะนับออกมาได้เท่ากับหนึ่งหน่วย โอเคไหมคะ ถ้ามันไม่ครบตารางแสดงว่ามันยังไม่ครบหนึ่ง โอเคเนาะ อ่ะ ทีนี้ไปต่อใบงานที่สาม ใบงานที่สามวันนี้ครูแก้วให้เด็กๆเขียนวิธีคิดลงไปในใบงานด้วย โอเคไหม เมื่อกี้เราทบทวนไปแล้ว การหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมมีว่าอะไรนะ สูตร สูตรของมัน สูตร สูตร มีว่าไง มีว่าไง
หนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณ
อ่า
สูง
เยี่ยมมาก การหาพื้นที่สามเหลี่ยมใดๆเนาะ มีเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณ สูง เพราะฉะนั้นให้เด็กๆเขียนวิธีคิดลงไปในแต่ละข้อด้วย อย่างเช่นอ่ะตัวอย่างข้อที่หนึ่ง ครูแก้วยกตัวอย่างมาให้แล้วว่าคำตอบมันคือห้าตารางหน่วย จริงๆไม่ใช่ตารางหน่วยนะ แก้ให้ด้วยเนาะ จริงๆต้องเป็นหน่วยเป็นอะไร ตารางอะไร
ตารางเซนติเมตร
เยี่ยมมาก แก้ให้ด้วยนะคะ ตาราง เซนติเมตรเนาะ เพราะว่า เขาให้หน่วยมาแล้ว ทีนี้วิธีคิดอาจจะคิดไว้ข้างล่างก็ได้ อ่ะครูแก้วยกตัวอย่างให้ เด็กๆอาจจะเขียนสูตรเลย เศษ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ ฐาน คูณ สูง ฐานรู้ยัง ฐานคือเท่าไหร่ ช่วยตอบด้วยจ้า ฐานคือเท่าไหร่ ฐานคือเท่าไหร่ เขาบอกให้เด็กๆหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสี อ่า เยี่ยมมากค่ะ ฐานคือห้าเนาะห้าเนี่ยเราเรียกว่าฐาน สูงล่ะ สูงเท่าไหร่ สูงสองเซนติเมตรถูกไหม ทีนี้เด็กก็เอาไปแทนสูตรให้ด้วย ฐานก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณห้าแล้วก็คูณสองคิดให้ด้วยค่ะ คิดยังไง คิดยังไงดีข้อนี้ ทำไงดี เศษหนึ่งส่วนสอง สองเป็นตัวหาร สองไปหารอะไรได้บ้าง หรือตัดอะไรได้บ้าง สองตัดอะไรได้คะ สองด้านล่างเนี่ย
ตัดสองครับ
อ่า สองตัดสองแสดงว่ามันเหลือหนึ่งถูกไหมคะ ถูกไหม มันก็จะได้เป็น เป็นอะไร หนึ่งคูณห้าคูณหนึ่ง คำตอบข้อนี้เลยมีค่าเท่ากับ เท่ากับ
ห้าครับ
ห้า โอเคไหม
ครับ
ว่า
เมื่อเดี๋ยวผมพูดแต่ผมลืมเปิดไมค์
พูดว่า จะถามอะไรถามมา
ไม่มีอะไรครับ
ตารางเซนติเมตร โอเคไหมคะ แต่ละข้อจะต้องมีวิธีคิดแบบนี้ ได้ไหม ทุกคนเลย ขอวิธีคิดด้วยจ้ะ โอเคไหมจ๊ะ
ครูแก้วครับ
ว่า
ข้อสองก็ทำเหมือนข้อหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ ทำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราดูซิฐานเราจะเป็นทางไหนดี เอาข้อนี้ฐานเอาทางไหน จะฐานจะสูงเอาทางไหนดี
อันก็คือสามครับ
อ่า จริงๆฐานมันเป็นได้ทั้ง ดอทอก็ได้หรือทอตอก็ได้ถูกไหม แต่แล้วแต่ คือยังไงฐานกับสูงในข้อเนี้ย ข้อ เอา เอา เอาตรงไหน เอาไหนขึ้นก่อนก็ได้ถูกไหมคะ เพราะว่ามันไม่ได้ มัน มันไม่ได้ตั้งตรงไง แต่จริงๆถ้าเรามองตรงไหนคือฐาน ตรงไหน เอาตรงไหนดี
ผมผมมองเลขสามครับว่าเป็นฐาน
อ่ะ คนอื่นล่ะคะ คนอื่นเอาตรงไหนดี อ่ะ ฐานตรงนี้เนาะ โอเคไหม จริงๆแต่ยังไงคำตอบก็เท่ากัน ถ้าสูงกับฐานอยู่เอาตัวไหนขึ้นก่อนคำตอบก็เท่ากัน เพราะยังไงต้องใช้ เศษหนึ่งส่วนสองอ่ะ ใช้สองไปตัดตัวใดตัวหนึ่งอยู่แล้ว โอเคไหมจ๊ะ อย่าลืมคำตอบทุกข้อจะต้องมีหน่วยเป็น เป็นอะไร ขึ้นต้นด้วยคำว่าตารางถูกไหม แต่แล้วแต่ว่าเขาให้หน่วยเป็นอะไร แต่ในหน้านี้เป็นตารางอะไรหมดเลย
เซนติเมตร
เซนติเมตรหมดเลย โอเคไหมคะ มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหมในหน้านี้ ข้อไหนที่ยังงงไหมจ๊ะ มีไหมเอ่ย ขอให้วิธีคิดอยู่ในใบงานนี้หมดเลยเนาะ โอเคไหมคะ ไม่ต้องไปคิดในเศษกระดาษหรือฉีกกระดาษข้างนอกเนาะ เด็กๆอาจจะเขียนข้างบนก็ได้ ให้อยู่ในข้อตัวเองก็ได้ โอเคไหมคะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่า มีใครสอบถามเพิ่มเติมไหม เดี๋ยวครูแก้วให้เด็กๆไปทำงาน มีไหมคะ
โอเคครับ
โอเคเนาะ ทีนี้วันจันทร์เราไม่ได้เจอกันนะคะ เด็กๆลองดูใบงานที่สี่
ครูแก้วครับ อันนี้เป็นข้อครับ
ว่า ข้อไหน
เลขเลขสี่มันอยู่กรอบข้างนอกมันต้องทำยังไงเหรอครับ
ก็มันเป็นความสูงก็ได้ถูกไหมล่ะ จริงๆถ้าเรามองตรงไหนคือสูงคือฐานเราตัวไหนดี
อ๋อถ้า
ความ
ถ้าสมมุติหกคูณสี่ก็ได้คำตอบเท่าเดิมโอเคครับเข้าใจแล้ว
สรุปว่าสูงสูงคืออันไหน อันไหนคือสูง คือจริงๆสูงอะทางไหนก็ได้ ถ้าเรามองรูปอะรูปสามเหลี่ยมอะตั้งแบบไหนก็ได้ถูกไหม มันจะตั้งในอันเนี้ยอยู่ในเนี้ยมันถ้าเราพลิกกลับมาค่ะ มันก็อยู่ในลักษณะของสามเหลี่ยมมุมฉากถูกไหม สามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองตรงนี้คือความสูงถูกไหม ข้างล่างคือ ฐานถูกไหมคะ ถ้าเรามองดีๆ เนาะ ถูกไหมจ๊ะ หรืออีกรูปหนึ่งก็คืออยู่ในลักษณะนี้ได้ไหม ได้ไหม สามเป็นฐานได้ไหม สี่เป็นความสูงได้ไหม ได้ไหมเอ่ย ถูกไหมคะ โอเคไหมเอ่ย เพราะยังไงถ้าเราเขียนมันก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณ อ่า ถ้าเอาสี่เป็นฐานก็คูณสี่คูณสาม หรือเศษหนึ่งส่วนสองคูณสามคูณสี่ ถ้าใช้สามเป็นฐาน แต่ยังไงสองมันก็ตัดได้ตัวเดียวก็คือตัดสี่นั่นเอง คำตอบยังไงก็เท่ากัน โอเคไหมคะ มีใครถามเพิ่มเติมไหม ปรเมศ
ครับ หน้านี้หน้าเดียวเหรอครับ
อ่า สองหน้าค่ะ เพราะ เพราะว่าวันจันทร์เราไม่เจอกัน โอเคไหม ผ่านไหมหน้านี้ อ่ะ ให้ถามก่อนจะทำสองหน้าหรือเอาใบงานที่สี่ด้วยให้เลือก เดี๋ยวเยอะไปสำหรับเด็กๆ เดี๋ยว สองหน้า โอ้ยตอบอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นสองหน้านี้ขอแบบมีความสวยงามเนาะ ลายขอเป็นลายมือเนาะ ตกแต่งด้วยเนาะ โอเคไหมจ๊ะ ใบงานที่สามเราจะมาต่อกันวันไหน อังคารมีเรียนไหม มีเนาะ มาเจอกันอีกทีวันอังคาร โอเคไหมคะ ได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได้เนาะ อย่าลืมตกแต่งและถ่ายส่งด้วย มีส่งมาประมาณ สองสาม คนเองที่ครูแก้วเห็น คนอื่นเสร็จไม่เสร็จไม่รู้เลย เข้าเรียนสิบกว่าคนเนี่ยจะต้องมีงานส่งอย่างน้อยก็สิบคนแล้วแหละ โอเคไหมคะ นักเบตองด้วย เดี๋ยวจะไปแข่งแล้ว อย่าลืมเคลียร์งานนะคะ อย่าลืมฝากไปบอกและพีพัฒน์ด้วย เนาะ รอบนี้เดี๋ยวถ้าครูแก้วมีเวลาใบงานครูแก้วตรวจเสร็จ ถ้ามันหายไปไม่ต้องตกใจเนาะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคไหมเอ่ย ถ้าครูแก้วลบออกเนาะ อ่า โอเคค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วเหลืออีกสามสิบนาที ให้เวลาไปทำงานเคลียร์งานเนาะ
ชื่ออะไรนะครับ สามเหลี่ยมอะไรนะครู
เราเรียกว่าสามรูปสามเหลี่ยม หรือเราจะเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมใดๆก็ได้ หรือรูปสามเหลี่ยมทั่วไป หรือที่ลักษณะที่เราได้ไปก็คือมีทั้งตามลักษณะด้านก็คือมีอะไรบ้าง จำได้ไหม ทบทวนสิ สามเหลี่ยม มีแบบ
สามเหลี่ยม
อ่าแบบด้านก่อน อ่าเดี๋ยวดูซิ ทวน ทวน
สามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสามเหลี่ยมด้านเท่า
ทวนไปไหนแล้ว
แล้วก็สามเหลี่ยมหน้าจั่ว
อ่า บางคนลืมหมดแล้ว อยู่ไหนแล้วนะ นี่ อ่ะ ดูอันนี้จ้ะ ทบทวนเนาะ สามเหลี่ยมมีหลายชนิด หลายลักษณะ ลักษณะแรกคือลักษณะตามด้าน ถูกไหมคะ แบ่งตามลักษณะด้าน ลักษณะด้านก็หมายความว่าดูด้านของเขา ด้านก็คือมีด้านที่หนึ่ง ด้านที่สอง ด้านที่สาม มาประกอบกันเลยกลายเป็นมีทั้งหมดสามด้าน ลักษณะด้านเนี่ยดูตามลักษณะด้านก็คือหนึ่ง รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สอง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว และสาม รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า เมื่อกี้ที่ที่เมย์ถามว่ารูปในในรูปสีน้ำเงินเมื่อกี้เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมอะไร ลักษณะของเขาก็คือจะคล้ายๆกับรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า หรือเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมใดๆนั่นแหละ โอเคไหม ต่อมาแบ่งตามลักษณะของมุม มุมของเรามีทั้งเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็สามเหลี่ยมมุมป้าน อันนี้คือเป็นการบอกลักษณะของมุม โอเคไหมคะ มีหลายแบบเนาะวิธีการดู อ่ะ นั้นเราย้อนกลับไปในสูตรเมื่อกี้ที่ซอเมถาม ติดซอทุกทีเลย เมถามว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นรูปอะไร ใครตอบได้บ้าง
รูปสามเหลี่ยมใดๆครับ
อ่า รูปสามเหลี่ยมใดๆ หรือเป็นรูปสามเหลี่ยมอะไรตามลักษณะด้าน เมื่อกี้ที่บอกไปด้านมีทั้งสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสามเหลี่ยมด้านเท่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วถ้าเรามองรูปเนี้ยเป็นรูปอ่าเยี่ยมมากค่ะเรามองรูปนี้เราเรียกว่าสามเหลี่ยมใดๆสามเหลี่ยมทั่วไปหรือเราเรียกว่าสามเหลี่ยมถ้าเขาถามตามลักษณะด้านเราจะตอบว่าด้านไม่เท่าโอเคไหมคะทีนี้วิธีการใช้สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยม เขาให้ดูฐาน มีคำว่าฐานมีคำว่าสูงมาแล้วเขากำหนดมาให้เลยว่าจะต้องมีคำว่าเศษหนึ่งส่วนสอง โอเคไหมคะเศษหนึ่งส่วนสองคือ สามเหลี่ยมมันมียอดแหลมมันจะต้องขึ้นต้นด้วยเศษหนึ่งส่วนสองคล้ายๆเดี๋ยวเราเรียนพีระมิดเอยกรวยเอยอะไรตรงเนี้ยจะขึ้นต้นด้วยเศษหนึ่งส่วนสองทั้งนั้นเลยโอเคไหมคะตรงนี้เนาะอ่ะเหมือนกันถ้าเจอรูปแบบนี้เราเรียกว่าสามเหลี่ยมอะไร ใครมองออกบ้าง สามเหลี่ยมอะไร รูปนี้เขาเรียกสามเหลี่ยมอะไร ชื่อของมัน
ไม่เท่าครับ
ใช่เนี่ยมันมีบอกอยู่แล้วไงเราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าเพราะแต่ละด้านไม่เท่ากันโอเคไหมหลักๆให้เด็กจำสูตรนี้เอาไว้เนาะเดี๋ยวไว้ใช้ในใบงานถัดไปโอเคไหมคะอ่ะเด็กๆมาดูใบงานที่สองของเด็กๆเลยวันนี้ครูก็จะให้เด็กๆทำอะไร อ่ะเขาบอกให้เด็กหาพื้นที่ส่วนที่ระบายสีของรูปสามเหลี่ยมต่อไปนี้โดยการนับตาราง นับอย่างเดียวไม่ได้จะต้องเขียนจำนวนเขียนเลขลงไปในช่องตารางให้ด้วยโอเคไหมคะ ในหน้านี้ทำได้ไหมถ้าไม่อธิบายทำได้ไหม
ได้ครับ
เนาะมันง่ายเนาะถูกไหม
แต่รูปมันไม่ชัดอะผม
ไม่ได้ครับครูไม่ได้ไม่ได้
หรอ อ่ะถ้านั้นเรามาช่วยกันทำเนาะช่วยกันนับ โอเคไหมคะแล้วก็ เดี๋ยวไปตอบเอาเองเนาะทีนี้ถามต่อในถ้าเมื่อไหร่ที่รูปมันมีช่องเป็นการนับตารางหรือเราเรียกว่าตารางหน่วยมาเนี้ยหน่วยของเขา มีว่าอย่างไร เวลาเราตอบหน่วยจะต้องมีมีว่ายังไง
ตารางหน่วยครับ
อ่าวิธีการหาพื้นที่แบบโดยใช้การนับตารางหน่วยของเขาจะเป็นคำว่าตารางแล้วก็ หน่วยอย่างเดียวเนาะไม่มีซอมอไม่มีใดๆทั้งสิ้นเพราะว่าเรานับตามช่องตารางในกรอบนี้โอเคไหมคะโอเคไหมชัดไหมในใบงานไม่ชัดเลยใช่ไหม ชัดไหมเอ่ย อ่ะเราลองมาช่วยกันนับซิว่า ชัดไหม อ่ะลองดูรูปนี้นับเองแล้วตอบเองได้ไหมถ้าของใครไม่ชัด ได้ไหมเอ่ยอ่ะลองดูซิ ลองนับดูค่ะ แนวนอนบรรทัดแรกวิธีการนับหนึ่งช่องตารางเท่ากับหนึ่งหน่วย โอเคไหม วิธีการนับอย่าลืมเขียนเลขไว้ด้วย สี่เนาะถ้าเป็นช่องเต็มๆเนี่ยนับเต็มได้เลยโอเคไหม อ่าดูซิที่เหลือจะเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่
ตอบเก้าจุดห้า
เท่าไหร่ ดูซิ เมื่อกี้เก้าแล้วใช่ไหมแล้วยังเหลืออีกหลายช่องเลยยังไม่ได้นับ รูปชัดไหมไม่ชัดหรอ อ่ะครูแก้วใช้การโยงเนาะ เชื่อมกับเอามาชนกัน ตรงนี้มันหายไปเท่าไหร่อ่ะ กับอันนี้ไหม ถูกไหม ถูกไหม อันนี้กับอันนี้รวมกันเป็นสิบและ อันไหนอีก ตรงไหนอีก เด็กๆลองนับดิ ได้เท่าไหร่ สิบแล้ว มีใครทำแล้วบ้าง ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะ
สิบตารางหน่วยเหรอครับ
มันยังเหลือช่องอื่นน่ะ ยังไม่ได้นับอ่ะ ไหนลองนับสิ
สิบเอ็ดหรือเปล่าครับ ตรงข้างๆเก้าครับ ใช่ไหมครับ
สิบเอ็ด อ่ะ สิบเอ็ด มันหายไปหน่อยนึงอ่ะ สิบเอ็ด อันนี้นะ ตรงนี้มันหายไป มันจะต้องเอาตรงไหนมาใส่ล่ะ
เอ่อตรงช่องตรงข้างๆเลขแปดข้างล่าง
อ่า อันนี้เนาะ ดูตรงนี้เนาะ สีเขียวเนาะ ที่ครูแก้วระบายเนาะ มันจะเอาอันนี้มาถูกไหม ใช้ไปแล้ว เหลืออันไหนที่ยังไม่ได้ใช้อีก ดูตามสีเนาะ ที่ครูแก้วระบาย อันนี้ล่ะ สีเหลือง อันนี้ล่ะ
เอาไปใส่ตรงข้างล่างเลข
อ่า กับอันนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นก็เป็น เป็นอะไร สิบสอง ถูกไหมคะ หมดยัง และอันสุดท้าย ครบยังอ่ะ ครบยัง เหลืออันไหนอีก เหลืออันใหญ่นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้คู่กับอันไหนเนี่ย สีม่วงอันเนี้ย สีม่วงอันเนี้ย มาใส่ตรงไหนได้ ล่างเลขแปดไหม ใช่ไหม เป็นเท่าไหร่ สิบสาม ครบยัง ครบยังเอ่ย อันนี้ใส่ไปแล้ว ประมาณเท่าไหร่ สิบสาม เท่าไหร่อ่ะ สิบสาม เท่าไหร่
สามจุดเจ็ด